สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤติมา พุ่มชม รหัสนิสิต 67360428 นะคะ do while loop นะคะ เป็นคำสั่งวนรอบที่มีการตรวจสอบว่าจะกระทำซ้ำอีกหรือไม่ภายหลังจากการกระทำชุดคำสั่งที่กำหนด ดังนั้นชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่ๆ รูปแบบคำสั่งนะคะ ดูชุดคำสั่งนะคะ while แล้วก็เงื่อนไขค่ะ ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่ง หรือคำสั่งว่างก็ได้นะคะ While vs do while นะคะ while เนี่ยจะถามก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเงื่อนไขก็จะถูกตรวจสอบก่อนที่จะกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งอาจไม่ถูกกระทำเลยก็ได้ ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่เริ่ม แต่ว่า do while เนี่ยจะถามก่อน หลังจากนั้นเงื่อนไขจะถูกตรวจสอบหลังจากการกระทำชุดคำสั่ง และชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งเสมอ ดังตัวอย่างด้านล่างนะคะ อันนี้นะคะคือตัวอย่างโปรแกรมนะคะ ตัวอย่างโปรแกรมเหมือนกันค่ะ โดย output นะคะ sum เท่ากับ 8 for loop นะคะ รูปแบบ for กำหนดค่าเริ่มต้น เงื่อนไข แล้วก็ปรับปรุงค่าชุดคำสั่งนะคะกำหนดค่าเริ่มต้น ใช้สำหรับกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปรควบคุมการวนรอบ เงื่อนไขนะคะ ใช้สำหรับทดสอบว่าต้องวนรอบเพื่อทำชุดคำสั่งที่กำหนดในลูปหรือไม่ โดยจะมีการทดสอบก่อนการวนรอบเสมอนะคะ ดังนั้น for loop จึงมีลักษณะการทำงานคล้ายๆ กับคำสั่ง while ค่ะ การปรับปรุงค่านะคะ ใช้สำหรับปรับค่าของตัวแปรควบคุม เพื่อใช้สำหรับหยุดการวนรอบ โดยจะมีการปรับปรุงค่าตัวแปรควบคุมหลังจากการวนรอบแต่ละครั้ง While loop เปรียบเทียบกับ for loop นะคะ โดยกำหนดค่าเงื่อนไขในที่นี้ i เท่ากับ 0 เงื่อนไขในที่นี้ i น้อยกว่า 10 ปรับปรุงค่าในที่นี้ i บวกบวกนะคะคำสั่งมีการทำงานดังนี้คือกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปร i มีค่าเท่ากับ 0 ทดสอบว่า i น้อยกว่า 10 หรือไม่ ถ้าจริงให้ทำชุดคำสั่ง loop ต่อไปนะคะ ปรับปรุงค่าของตัวแปรควบคุม i โดยเพิ่มค่า i 1 โดยเพิ่มค่า 1 หน่วยนะคะ คือทำคำสั่ง i บวกบวก แล้วก็กลับไปที่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เพื่อทดสอบค่า i แล้วก็ในที่สุดนะคะ ค่าเงื่อนไข i น้อยกว่า 10 ก็จะกลายเป็นเท็จ แล้วการวนรอบก็จะยุติค่ะ num นะคะ ตัวอย่าง num 1นะคะ num น้อยกว่าเท่ากับ 3 เป็นจริงนะคะ ถ้าเป็น num บวกบวก 3 ก็ยังเป็นจริงนะคะ num 4 อันนี้เป็นเท็จนะคะ อันนี้นะคะคือตัวอย่าง 1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง n นะคะ โดยถ้าเรา enter a value of n เนี่ยเท่ากับ 10 โดยผลรวมทั้งหมดก็จะเท่ากับ 55 นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของโปรแกรมนะคะ เขียนโปรแกรม C โปรแกรมเพื่อวาดรูปกล่องทึบขนาดกว้างและยาวตามที่กำหนดนะคะ อันนี้เขียนโปรแกรม C โปรแกรมเพื่อพิมพ์ค่าของผลคูณของหมายเลขแถวและหลักเมื่อกำหนดค่า n ดังตัวอย่างเมื่อ n เท่ากับ 4 นะคะ เราสามารถกำหนดตัวแปรควบคุมมากกว่า 1 ตัวได้ ให้ใช้คอมมาคั่นนะคะคำสั่งในแต่ละส่วนดังตัวอย่างข้างล่างนี้นะคะคำสั่งเบรกและคำสั่ง continue นะคะคำสั่งเบรกใช้ได้ในคำสั่งสวิตช์หรือคำสั่งวนรอบใด ๆ เพื่อสั่งให้หยุดการทำงานทันทีทันใดแล้วให้ไปทำคำสั่งต่อไปหลังลูปคำสั่งเบรกนะคะ อยู่ในโครงสร้างที่ซ้อนอยู่ภายใน ก็จะมีผลให้หยุดการทำงานภายในโครงสร้างภายในเท่านั้น ส่วนคำสั่ง continue ใช้เฉพาะกับคำสั่งวนลูปเท่านั้นค่ะคำสั่ง continue มีผลทำให้หยุดการทำงานเฉพาะในรอบปัจจุบันเท่านั้น โดยจะข้ามส่วนของคำสั่งที่เหลือ แล้วก็กลับไปยังต้นลูปเพื่อทำงานในรอบต่อไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ ดังโปรแกรมด้านล่างนี้ค่ะ อันนี้คำสั่ง for นะคะ เป็นเกมทายใจค่ะ ขอบคุณค่ะ